บ้างนะครับ คือโอตะกี้สาววัยใสก็เรียกเสียงกรี๊ดได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ต่อไปมาดูฝั่งผู้ชายกันบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2021 ครับ
ค่ะและนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2021 นะคะหนุ่มวัยใสโดนใจอันดับ 5 ได้แก่ Ohmpawatt จิตสว่างดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโอ
เขาหล่อนะวันนี้นะเขาหล่อนะ
ม เขาหล่อทุกวันคนนี้
วันนี้เป็นพิเศษ
เขาใส่ชุดขาวด้วย อ่ะเชิญโอมครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ ขอบคุณ Kazz Award ครับ ขอบคุณ GMMTV นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม แล้วก็ ครับผมก็เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติสำหรับผมมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยจ้า
โอเค
ค่ะ คนต่อไปนะคะหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับที่ 4 นะคะ ได้แก่ มีโอมแล้วก็ต้องมี Nanonkorapat เกิดพันธ์ค่ะ
สวัสดีน้องรักครับผม สวัสดีณนนท์ครับ
ครับผมก็ รางวัลนี้นะครับผมถือว่าเป็นรางวัลของแฟนคลับทุกคนนะครับที่ ช่วยกันโหวตขึ้นมานะครับจนผมได้รางวัลนี้นะครับก็ หนุ่มวัยใสนะครับก็จะใสต่อไปเรื่อยๆนะครับให้โดนใจทุกคนต่อไปครับผม
ขอบคุณครับ
อ๋อเห็นณนนท์มาตั้งแต่เด็กๆนะ
จะใส่ไปเรื่อยๆ นี่คนหรือน้ำเปล่าครับเนี่ย นะฮะ
<laughs> คนต่อไป
แล้วก็มาถึงรางวัลต่อไปนะครับ รางวัล The Best Scene ครับ โดยรางวัลนี้นะครับจะมอบให้กับซีนที่สามารถนะครับสร้างความประทับใจ เรียกเสียงกรี๊ดและเสียงฮือฮานะครับจากผู้ชมนะครับจนเป็นกระแสโด่งดังทั้งด้าน production บทรวมถึงการถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดงครับ
และรางวัล The Best Scene นะคะมีชื่อเข้าชิงดังนี้ค่ะ 1. แค่เพื่อนครับเพื่อน 2. นับ10จะจูบ 3. Not me เขาไม่ใช่ผม 4. F4 Thailand หัวใจรัก4ดวงดาวและ 5. นิทานพันดาวค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัล The Best Scene ได้แก่ ซีนฮัลโหลนั่นใครครับแค่เพื่อนครับเพื่อนจากแค่เพื่อนครับเพื่อนค่ะ
ยินดีด้วยครับ ขอเชิญนะครับโอมและณนนท์นะครับขึ้นมารับรางวัลบนเวที
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ครับผมก็ ครับสำหรับซีนนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับ พี่ออฟนะครับผมผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมเขียนบทนะครับแล้วก็ทีมงานของ ซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนทุกคนด้วยนะครับที่ เนรมิตฉากนี้ขึ้นมากันอย่างมีคุณภาพมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ รางวัลนี้ก็จะเป็นแรงใจให้เราทุกคนนะครับรวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับผมตั้งใจทำงานที่ดีต่อไปครับผม
ครับผมขอขอบคุณแฟนคลับคนดูทุกคนนะครับที่ชื่นชอบแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับแล้วก็ร่วมเดินทางด้วยกันมานะครับรวมถึงประทับใจฉากต่างๆ ตัวละครหรือว่าความผูกพันของพวกเรานะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอมอบรางวัลนี้กลับให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
ยินดีด้วยค่ะกับ The Best Scene นะคะ จากแค่เพื่อนครับเพื่อนค่ะ รางวัลต่อไปในช่วงนี้นะคะเป็นรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี The Best Actor of the Year ค่ะ รางวัลนี้นะคะเราจะมอบให้กับนักแสดงที่มีความสามารถทางด้านการแสดงนะคะ สามารถเข้าถึง character ได้เป็นอย่างดีค่ะ สามารถสื่ออารมณ์ของตัวละครได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ และสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ จนเป็นที่พูดถึงในวงกว้างนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ และรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี The Best Actor of the Year มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังนี้ครับ Ohmpawatt Nanonkorapat วอวรรณรัตน์ เอิร์ธพิรพัฒน์ และพลณวัฒน์ครับ เอาละครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี The Best Actor of the Year ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ใครดี ใครดี ณนนท์กรภัทรเกิดพันธ์ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับณนนท์ครับ
ครับ ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ขึ้นมาคนเดียวนะฮะเหงาๆนิดนึงนะครับผม ครับผมก็ สำหรับรางวัล Best Actor of the Year นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ค่าย GMMTV นะครับพี่ถานะครับพี่ออฟนะครับพี่เอ็กซ์หรือว่าจะใครก็แล้วแต่นะครับที่ให้โอกาสผมมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับผมที่ ให้ค่ากับงานของผมนะครับผมแล้วก็ผมสัญญานะครับว่ารางวัลนี้นะครับจะเป็นรางวัลที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานที่ดีต่อไปครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
ยินดีด้วยนะคะกับณนนท์ค่ะ